สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ พาคุณผู้ชมมาติดตามกันที่โปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ โดยเป็นการดวลกันระหว่างอตาลันตาทีมแกร่งจากอิตาลีกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยอดทีมจากเยอรมนีที่กำลังเดินหน้าลุ้นทริปเปิลแชมป์ อตาลันตาของกุนซือจานเปเอโรกาสเปรินีผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยผลงานที่โดดเด่นค่ะ โดยเฉพาะในรอบน็อกเอาท์เนี่ยสามารถผ่านด่านยอดทีมอังกฤษจากลิเวอร์พูลมาได้นะคะ ขณะที่ทัพนักเตะห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นของกุนซือชาบีอลองโซก็ต่างกำลังอยู่ในฤดูกาลแห่งประวัติศาสตร์ของสโมสรค่ะ แน่นอนว่าพวกเขาจะมุ่งมั่นเป็นอย่างมากที่จะกวาดเรียบทั้งแชมป์บุนเดสลีกายูฟ่ายูโรปาลีกและ ดี เอฟ บี โพคาวนะคะ ตอนนี้ได้มาแล้วหนึ่งแชมป์คือบุนเดสลีกาค่ะ และถ้าพวกเขาได้แชมป์ยูโรปาลีกก็จะถือเป็นการมุ่งหน้าสู่ทริปเปิลแชมป์อย่างแท้จริงเลยนะคะ สำหรับฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกถ้วยใบกลางของยุโรปประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่สังเวียนแข้งอาวีวาสเตเดียม กรุงดับลิน สาธารณรัฐไอร์แลนด์ในวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ เวลา สองนาฬิกาตรงค่ะทางนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันรวมทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศึกฟุตบอลยูโรป้าลีกได้ครบถ้วนเลยนะคะผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ